สวัสดีครับผมมันพิน กับ feelthai ดอท บล็อกสปอต ดอท คอม นะครับ นี่ตรงถนนเขตขลางนะฮะ วัดหลวงครับ นี่ครับวัดหลวง ตำบลเวียงใต้อำเภอปายจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับ วัดหลวงเนี่ยก็คือ จริงๆแล้วนี่มีหลักกิโลด้วยครับ อยู่หนึ่งศูนย์เก้าห้าก็เส้นไปแม่ฮ่องสอนนะครับด้านนู้นนะครับเป็นแม่ฮ่องสอน นะเวียงใต้ปาย วัดหลวงเนี่ย จริงๆคำ คำไทยคำเหนือเดิมเนี่ยนะครับคำว่าหลวงเนี่ยแปลว่าใหญ่ฮะเหมือนเมียหลวงเมียน้อยนะฮะก็ เมียใหญ่เมียเล็กอ่ะประมาณนั้น นี่ครับวัดหลวง ตรงนี้เป็นจุดที่ หนึ่งในวัดที่อยู่ใกล้ย่านนักท่องเที่ยวมากที่สุดนะครับ ตรงนี้ก็มีโรงเรียน ปริยัติธรรมวัดหลวงนะครับก็เป็นอาคาร โรงไม้เก่าแก่นะครับ เดี๋ยวนี้ก็ อาคารศาลาแบบนี้เนี่ย ก็หาสร้างได้ยากนะครับ แล้วก็ งานบุญใหญ่ตรงนี้นะครับมีเจดีย์ ที่ทรงออกเป็นไทยใหญ่เป็นพม่าเนี่ยครับ นี่ฮะ เจดีย์ตรงนี้นะครับก็จะมี งานเวียนเทียนงานอะไรกันก็มีนะครับ นะครับยอดเจดีย์จะเป็นลักษณะอิทธิพลจากมาทางพม่าทางมอญนะฮะ นี่ครับตัววัด